เจนนี่ไลฟ์ขายของได้ปังขนาดนี้เสียภาษียังไง ใดๆแล้วตัวแรกเลยที่เป็นภาษีที่ห้ามลืมคือภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต เพราะว่าค่าปรับแพงมาก แล้วไม่ว่ารายได้จากการไลฟ์อะมันจะวิ่งเข้าบุคคลที่เป็นเจนนี่ หรือมันจะวิ่งเข้าบริษัทของเจนนี่ อันเนี้ยยังไงก็หลบไม่พ้น ทีเนี้ยเจนนี่เขาใช้หลักการแวตแยกนอก เช่นค่าจ้าง สาม ล้านที่ไลฟ์ได้ให้กับหนุ่มกรรชัยใช่ไหม เจนนี่อ่ะเขาก็ไปแยกนอกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอีก สองแสนหนึ่ง เนี่ยคนละคนละก้อนกันกับ สาม ล้าน เจนนี่เอา สองแสนหนึ่ง ที่พี่หนุ่มจ่ายเพิ่มมาเนี่ยเอาไปยื่นแวตพพสามสิบเป็นภาษีขายให้กับสรรพากร แล้วรายได้ที่เจนนี่รับเหนาะๆก็คือ สาม ล้านบาท ทีนี้เรามาดูกันว่า สาม ล้านเนี้ยไปไหนต่อ โอมภาพจงมา ปึ้ง รายได้ที่วิ่งเข้ามาในนามบริษัทนะ รับรู้เป็นรายได้ทั้งก้อน สาม ล้านบาท ค่าใช้จ่ายของบริษัทหักตามจริงเลย อันนี้ขอสมมุติเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ คือค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น สามแสน พอมาหักลบกันเนี่ย เหลือ กำไรของบริษัท สองล้านเจ็ด สองล้านเจ็ด เนี่ย เจนนี่จะต้องเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอัตราภาษีของบริษัทเจนนี่มันใช้อัตราทั่วไป เนื่องจากว่ารายได้อะมันทะลุเกิน สามสิบ ล้านไปไกลมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราภาษีคูณด้วยกำไร สองล้านเจ็ด จะเหลือภาษี ห้าแสนสี่หมื่น บาท จุดสังเกตคือบริษัทเจนนี่สามารถวางแผนภาษีได้ด้วยนะ เจนนี่ผู้ซึ่งเป็นแบบผู้ประกอบการอ่ะ เขาจะรู้เลยว่าค่าใช้จ่ายของบริษัทอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เป็นเท่านี้ แล้วเมื่อเราวางแผนภาษีเข้าไปให้เอาค่าใช้จ่ายมาหักออกทั้งหมด จะเหลือกำไรสุทธิเท่าไหร่ แล้วเสียภาษีในนามบริษัทเท่าไหร่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขเนี้ยที่เสียภาษีในนามบริษัทนะ ไปเปรียบกับการรับรู้รายได้ของเจนนี่ในนามบุคคลธรรมดา ถ้าไม่ได้เอาบริษัทมารับรู้ ก่อนจากกันในคลิปนี้ อย่าลืมว่าภาษีที่เจนนี่ถูกหักนะที่จ่ายเอาไว้ทุกๆ สามเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทพี่หนุ่มและบริษัทอื่นๆ หักบริษัทเจนนี่ไว้ อย่าลืมเอาภาษีถูกหักณที่จ่าย มาหักออกจากภาษีทั้งปีที่บริษัทเจนนี่จะต้องเสียด้วย เพราะว่าถูกหักไว้แล้ว เราควรใช้สิทธิ์เครดิตภาษีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อย่างนั้นเราจะเสียสิทธิ์และเราจะเสียใจนะ และเดี๋ยวเจอกันกับ คลิปถัดไปที่ว่าถ้าเจนนี่รับรายได้ในนามบุคคลจะเสียภาษีเท่าไหร่ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย